สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆ 200 กว่าคลิปจากทั่วโลกได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้ครับเพื่อนๆ อภินันทนาการเราขอนำเสนอลอตเตอรี่เก่าโบราณหายาก ปี 2529 ครับเพื่อนๆ ณ วันนี้คือวันพุธที่ 9 มิถุนายน 2564 ผ่านมานานแล้วกว่า 35 ปีนะครับ ลอตเตอรี่นี้ นี่คือเวลา 1 ทุ่ม 18 นาที เพื่อนๆครับ ผมให้เวลาเพื่อนๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ 3 วินาที YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ครับ แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายในมือถือดูเองทีหลังได้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูป แล้วให้เจ้าของร้านปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆมาให้เราก็ได้ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆลองเข้าไปในห้องนอน แล้วปิดไฟให้มืดครับ เมื่อเพื่อนๆปิดไฟให้มืดครับ เมื่อห้องมันมืด ภาพที่เป็นภาพลอตเตอรี่ที่มีสีสันสวยงาม มันจะเปล่งแสงออร่าออกมาครับ มันก็เหมือนกับภาพดาราที่อยู่บนป้ายไฟ มีหลอดไฟอยู่ข้างหลัง แสงไฟส่องมาปั๊บ ทั้งหน้าดาราเสื้อผ้าดารามีแสงออกมา สว่างสวย มีออร่านะครับ อันเนี้ยนี่คือความสวยอย่างหนึ่ง แล้วรูปภาพกระดาษเหล่าเนี้ยซ้ายก็ 50 ใบ ขวาก็ 50 ใบ มันดูมีน้ำหนัก เมื่อมันวางอยู่บนมือของเรา น้ำหนักมือถือก็จะทำให้ภาพนั้นดูมีน้ำหนักสมจริงยิ่งขึ้น แถมนะครับเพื่อนๆ เรายังสามารถเข้าไปดูใกล้ๆได้ครับ นี่ไม่ต้องใช้กล้องครับ ขยายดูแบบนี้เลย เห็นรายละเอียดของสัตว์ชัดเจน เห็นไหมครับ โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูครับ เห็นไหม เห็นไหม แล้วลอตเตอรี่นี่มันเล่นง่ายเพราะอะไรครับเพื่อนๆ ทำไมลอตเตอรี่ถึงเล่นง่าย เพราะว่าลอตเตอรี่มันมีวันเดือนพ.ศ. ชัดเจนนั่นเองครับ เมื่อส่งต่อให้ลูกหลาน ลูกหลานไม่ต้องมานั่งท่องนั่งจำครับ แต่ว่าลูกหลานเนี่ยสามารถนำไปวางขายต่อได้เลย เพราะว่าวันเดือนปี พ.ศ. พร้อมกับลวดลายความเก่าโบราณ มันระบุอยู่ในลอตเตอรี่อยู่แล้วเพื่อนๆ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย สแตมป์ผมว่ายังเล่นยากกว่านะ เนาะ ว่าไหม สแตมป์มาเล่นยากกว่านะ อันนี้เล่นง่ายมากอะ แค่เก็บสะสมอะ ให้มันนานๆอะ ก็สุดยอดแล้ว ลอตเตอรี่จะไม่มีใครเก็บนะครับ เพราะ 1 ล้านใบ ใบที่ถูกรางวัลก็จะถูกไปขึ้นที่กองสลาก กองสลากก็จะเก็บเข้าไปแล้วเอาเงินสดให้ประชาชน ส่วนใบที่เหลือคนจะทิ้งขยะหมดเลย ไม่เหมือนเหรียญเก่าแบงก์เก่าโบราณ มันเป็นเงินเนาะ คนก็จะเก็บเงินไว้ใช้จ่ายซื้อของในชีวิตประจำวันในตลาด แต่ลอตเตอรี่ไม่มีนะครับเพื่อนๆ ลอตเตอรี่ไม่มีใครเก็บครับ ดังนั้นลอตเตอรี่จึงเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ขอบคุณครับ ไว้ติดตามกันรอบหน้านะครับเพื่อนๆ จะมีลอตเตอรี่อะไรมาให้เพื่อนๆชมอีก ไว้เจอกันรอบหน้า สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเพื่อนๆ